กราบขอโอกาสเจ้าค่ะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนถามคำถามจากผู้ใฝ่ธรรมในวันนี้นะเจ้าค่ะ คำถามแรกค่ะ การจะทำให้ใจสงบตลอดเวลาต้องทำอย่างไรเจ้าคะ
ผลนะความสงบเป็นผล มีพุทโธเป็นเหตุ เราต้องรักษาเหตุผลที่จะเกิด เราต้องการผลไม้นะต้องรดน้ำพรวนดิน ถ้าเราต้องการผลไม้เราไม่รดน้ำพรวนดิน ผลก็ไม่เกิด นี่พุทโธพุทโธเนี่ยยืนเดินนั่งนอนเนี่ยเป็นเหตุ ที่ความสงบเป็นผลเราต้องรักษาเหตุ สาเหตุให้ดียืนพุทโธนั่งก็พุทโธเนี่ยรักษาเหตุ ถึงจุดหนึ่งนั้นจะสงบเองผลจะเกิด รดน้ำพรวนดินต้นไม้ก็เหมือนกัน ผลอิ่มตัวที่ไม่ออกผล แต่ส่วนมากนักปฏิบัติธรรมต้องการแต่ผลก็เลยรักษาเหตุ มองข้ามเหตุผลก็เลยไม่เกิด ผลไม่เกิดคิดว่าธรรมะหมดยุคหมดสมัย ไม่อยากปฏิบัติกัน รักษาเหตุที่ดี
คำถามที่สองเจ้าค่ะ การจะเห็นปัญญาเพื่อแก้ทุกข์ได้จริงๆต้องพิจารณาอย่างไรบ้างเจ้าคะ
พิจารณาต่อเนื่อง อาศัย จิตใจได้รับความสงบมีกำลัง การพิจารณาของเราจะมีน้ำหนัก หนักด้วยปัญญา ใช้สมาธิ ใจเรามีสมาธิใจของเรา หากเรารักษาความสงบกันมากๆยิ่งได้กำลังมาก มีกำลังมาก การพิจารณา ในหลักธรรมก็เข้าใจง่าย อย่างเรารับมีด รับขวานที่คมกล้า เวลาจะพิจารณาด้วยปัญญาเราเอาไปตัดก็ขาดง่าย ตัดไม้ตัดก็ขาดง่ายแต่เรามีกำลังก็เหมือนกัน พิจารณาอะไรก็สามารถรู้ปูโป่งไปได้ ต้นไม้ภูเขาตึกรามบ้านช่อง ล้วนแล้วเป็นของไม่เที่ยงไม่แน่นอนเกิดขึ้นหมดอายุขัยก็แตกสลาย จิตใจก็พังไปด้วย ปัญญาก็ยอมรับไปด้วย จิตใจยอมรับตามความเป็นจริงมันผุพังจริงๆที่เราเมื่อเราพิจารณา เนี่ยปัญญาก็อาศัยสมาธิช่วย ถ้าขาดสมาธิจะไม่มีกำลังพิจารณาหลายรอบ เหมือนกับมีดไม่คมกล้า บางทีก็จะเหนื่อยเบา ไม่ขาด ต้องใช้สมาธิช่วยการพิจารณา กำลังสมาธิสำคัญ
ค่ะ คำถามต่อไปนะเจ้าค่ะ การประกอบความเพียรต้อง กระทำเวลาใดบ้างเจ้าค่ะ
ไม่มีการไม่มีเวลา อาจจะให้ได้ผล ต่อเนื่อง ต่อเนื่องสืบเนื่องที่เป็นเวลาไหนก็พุทโธเวลานั้นมีสติ ยืนก็รู้นั่งก็รู้นอนก็รู้ เป็นไว้สลับ ความเพียรต่อเนื่อง โอกาสที่จะเข้าสู่ความสงบ ก็จะ เร็ว สงบได้เร็ว การต่อเนื่องสืบเนื่องมีสติ พุทโธพุทโธมีการ
คำถามสุดท้ายเจ้าค่ะ สะสมบารมีทานทำศีลภาวนา มานานรู้สึกจิตใจท้อจิตเสื่อมจะแก้อย่างไรเจ้าคะ
พยายามอยู่กับปัจจุบัน อดีตผ่านมาแล้วให้ผ่านไป อนาคตยังมาไม่ถึงเราก็จะหวนคิดถึง อยู่ในปัจจุบัน ถ้าเราถนัดดูลมหายใจก็ดูลมหายใจไปเรื่อยๆเข้าก็รู้ออกก็รู้ เราจะถนัดพุทโธก็นึกพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆดีผ่านมาแล้วมันผ่านไปเจริญผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเสื่อมผ่านมาแล้วก็ผ่านไป หากตั้งอยู่ในปัจจุบัน และจิตใจจะได้มีกำลัง จิตใจได้รับความสงบจิตใจได้รับความ อบรม ได้มากได้5 นาที 10 นาทีก็ยังดีได้รับความสงบ มีคำบริกรรม หากว่าเราได้สงบทุกวันทุกวันอย่างว่าโมคคัลลานะ โมคคัลลานะไปไหนมาไหนไม่ต้องนั่งรถเหมือนพวกเรา ใจของเราแต่ละดวงแต่ละดวงมันมีพลังไปในตัว ได้รับความสงบมีกำลังในตัว มีกำลังมาก มีพลังมากเหมือน ดินน้ำลมไฟนะที่เรามองเห็นก็คือธรรมดา หากว่าน้ำสะสมมากๆปล่อยออกทีเดียวมีพลังมาก ลมก็เหมือนกัน ลมหายใจเรา หากว่า ลมเกิดพายุเกิด มรสุมรวมตัวกันมากๆพัดอะไรต่ออะไร ไปได้ ใจของเราก็เหมือนกันได้รับความสงบมากๆก็มีพลังมีกำลังเหมือนกัน แก้จิตเสื่อม ความสงบแก้ได้อยู่ในปัจจุบัน มีกำลังมีพลัง ความเสื่อมก็จะหายไปหมดมีแต่ความ อัศจรรย์แทนความเสื่อม อัศจรรย์ของจิตของใจ แต่ละดวงแต่ละดวง